สบายดีสบายดีมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องอุดร Channel เช่นเคยเนาะมื้อนี้ อุดรจะพา ท่านผู้ชมมากิน มาม่าเนาะต้มใส่อ่า แฮมเนาะ รสชาติมัน อยากเผ็ดหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ สมหวานถือว่า เป็นรสชาติที่ดีมากเลย มาครับเพื่อนๆ ต้มมีคือเก่าเพื่อนๆ